ชาชนได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชน ให้ทำหน้าที่ ในอนาคต ผมมีข้อเสนอ
ความชัดเจนเราอยากให้พี่น้องเราร่วมกันต่อไปสู้ไม่สู้ เราจะต่อสู้ร่วมกันตลอดไป
มือชื่อ 14,000 นะครับยื่นให้กับทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านประเดิมชัย
เป็นผู้แทนในเรื่องของการนำเสนอได้มีการไปเฝ้า รอคอยอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิไลวรรณไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นพี่ทวีปนะครับไปรอเฝ้าอยู่นะครับผลสุดท้าย
ประธาน มูลนิธิพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย คุณทวีป กาญจนวงศ์จะบอกกล่าวเล่าถึงประวัติและกล่าว พิธีเพลิง โดย คุณวิไลวรรณพร้อมกับคณะผู้แทนองค์กรทุก
ประกันสังคมของพวกเราเราจะต้องนำเธอแล้วเราจะต้อง นำหลักการของพวกเรานะคะมาสู่ให้กับพี่น้องได้มีความมั่นคงเป็นเราจะทำอย่างไรกันต่อนะถ้าวันนี้สส นะที่อยู่ในสภานะหรือว่ากรรมาธิการที่พิจารณากฎหมายยังไม่นำหัวใจหลักนะองค์กรประกันก็จะได้เป็น เพราะเนื่องจากว่า เป็นผู้แทน ของผู้ใช้แรงงานเป็นผู้แทน ของประชาชน ของพี่น้องนะไปโบกข้างหน้าเลยนะกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรีนะ คงให้เดินไปโบกข้างหน้านะวันนี้เราจะได้รวมแสดงพลังของพวกเรานะให้มันยืนอยู่ด้านหน้าเลยนะคะพี่น้องกลุ่มองค์กรต่างๆที่ถือธงมาต่อไปแล้ว เนื่องจากว่า บอกกับพี่น้องประชาชนว่า นี่คือพี่น้องของประชาชนสิ้น รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ เขาเป็นลูกนายทุน เขาอยู่ในตระกูลของทุน
ร้อน